สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมบุกเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับ จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ครับ คืนวันพฤหัสบดี ก็จะลงเล่นกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนเชลซีต้องอดตาหลับขับตานอนกันเหมือนเดิมฮะ วันศุกร์นี่ใครที่ไปทำงานก็อาจจะไปแบบสภาพโรยราหน่อย หรือว่าทางที่ดีก็คือคงจะต้องหนีงานช่วงเช้าไปเลยนะครับ เพราะว่าดูสภาพแล้วไม่น่าไหวแน่นอนนะครับ เตะกันดึกตีสามสิบห้านะครับ ก็ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ไปดูรายละเอียดของเกมว่าจุดอ่อนจุดแข็งของทั้งสองทีมนะครับ รวมไปถึงไลน์อัพที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ Suzuki Way of Life ครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ตัวใหม่เลยครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศก็มีให้ลอง Test Drive กันไปลองขับกันได้ รวมไปถึงนะครับ สิงห์ World of Football ครับ นอกจากสนับสนุนเชลซีแล้ว ก็ยังสนับสนุนช่องปาล์มสามบาทห้าบาท ใครสนใจ บทความที่น่าสนใจนะครับ ก็ไปดูกันได้ในเพจของสิงห์ World of Football นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ใครที่รับชมแล้วฝากกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆแน่นอนครับ ก่อนเกมหลังเกม รวมไปถึงรายการอย่างเชลซีดีเดย์ทุกวันศุกร์แล้วก็สิงห์บลูคาเฟ่ทุกวันพุธสี่ทุ่มครึ่งก็เป็นสีสันรายการสนุกสนานกันไปนะครับ รวมไปถึงใน Facebook ก็ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยใครที่กดแล้วก็ฝากแนะนำเพื่อนๆกันได้นะครับ ก็ไปดูรายละเอียดของเกมเกมนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเตะกันในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับตีสามสิบห้านะครับ ก็เช็คเวลากันให้ดีนะฮะใครตื่นตีสามไปก็ตื่นก่อน สิบห้า นาทีนะครับ ส่วนใครตื่นตีสามสิบห้าก็โชคดีไปเปิดมาปั๊บทีวีเจอพอดีนะครับ ก็ดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เริ่มที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย ข่าวล่าสุดที่เจอร์เก้นคล็อปแถลงมาก็น่าจะเป็นข่าวดีบ้างนะครับ ทางอาริซงเบเกอร์มีโอกาสที่จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ก็คิดว่าสภาพจิตใจน่าจะดีขึ้นแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ลงเล่นเพราะว่าสูญเสียคุณพ่อนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมว่าน่าจะยังเป็นชุดเดิม อาจจะมีข่าวดีเล็กน้อยก็คือทางฟาบินโญนะครับ ก็ เขาว่าน่าจะฟิตกลับมาแล้ว ซึ่งนะครับถ้าฟาบินโญนะครับลงสนามไม่ได้ตัวจริงก็อย่างน้อยก็เป็นตัวสำรอง คือวันนี้ทั้งดิโก้โจต้าฟาบินโญนาบิเกต้าลงซ้อมหมดนะครับ รวมไปถึง ทางอลิซงเบเกอร์เบนเดวิสกองหลังตัวใหม่ก็พร้อมลงเล่นรวมถึงเจมส์มิลเนอร์ด้วยนะครับ ขณะที่ดิโก้โจต้าเนี่ยเหมือนเขาว่ามีปัญหาที่กระเพาะอาหาร แต่ก็ลงฝึกซ้อมได้ ก็ต้องดูว่าจะสามารถลงเล่นได้หรือเปล่า แต่ยังไงตัวหลักของเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยโจต้าไม่น่าจะสอดแทรกได้อยู่แล้วนะครับ ผมว่า สาม คนน่าจะเป็นซาดิโอมาเน่โมฮาเหม็ดซาร่าแล้วก็โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปดู line up ของลิเวอร์พูลกันก่อนครับ จากการคาดการณ์ของเว็บไซต์ในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ผสมกับความคิดของผมไปด้วยนะครับ ผมว่าผู้รักษาประตูจะยังเป็นทางอาริซงเบเกอร์นะครับ น่าจะกลับมาได้นะครับ เซนเตอร์เนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะใช้ใครเล่นแต่จากการคาดการณ์ผมว่าเขาจะใช้ฟาบินโญลงเล่นนะครับ เนื่องจากเป็นเกมใหญ่นะครับ จะเล่นกับทาง ด้านของแนทฟิลิปนะครับขณะที่ขวาเป็นเทรนต์ครับซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันกลางสามคนชุดนี้อยู่แล้วนะครับอัลคันทาร่านะครับเอ่อไวนาดุมแล้วก็ทางด้านของเคอร์ติสโจนสามตัวรุกมาเน่ซาร่าแล้วก็ฟามิโนถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนก็ ฟาบินโญไม่ฟิตก็อาจจะเป็นทางโอซานคาบักได้จับคู่กับแนทฟิลิปซึ่งถ้าฟาบินโญไม่ฟิตจริงๆเนี่ยแล้วเป็นคู่คาบักกับฟิลิปนี่ผมบอกว่าเชลซีสบายเลยนะครับส่วนตำแหน่งอื่นผมว่าไม่น่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วสำหรับลิเวอร์พูลคาดการณ์เลยครับผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ได้แผนผังที่ขึ้นไว้ตรงนี้ครับคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีน่าสนใจครับ ทางโทมัสทูเคิลเพิ่งแถลงข่าวจริงๆผมอัดคลิปไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าพอทูเคิลแถลงข่าวก็ขออนุญาตที่จะอัปเดตกันใหม่เลยแล้วกันนะครับยอมอัดคลิปกันใหม่เลยก็ทางเชลซีนี่เรื่องของเตียโกซิวาที่ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะฟิตกลับมาได้หรือเปล่ามีภาพการซ้อมเต็มรูปแบบล่าสุดโทมัสทูเคิลบอกว่าภาพซ้อมเนี่ยก็จริงนั่นแหละครับคือซ้อมแล้วแต่ว่าเหมือนกับ session สุดท้ายที่เป็นการเรียกว่าซ้อมครั้งสุดท้ายเนี่ยเตียโกซิวาไม่ได้ซ้อมด้วยแล้วก็ยืนยันล่าสุดนะครับว่าไม่มีชื่อแน่นอนนะครับในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นหลังจะยังเป็นหลังสามชุดเดิมนะครับก็หลังสามก็จะเป็นคริสเตนเซนรูดิเกอร์แล้วก็อัสปริเกตาส่วนคนอื่นๆเนี่ยเอ่อทามี่อับราฮัมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเป็นโอลิเวียชิรูได้สตาร์ทนะครับแล้วก็คาร์ลมัสโนดอยที่ว่าเหมือนมีอาการบาดเจ็บเราเห็นถุงน้ำแข็งเขาประคบในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดออกมายืนยันนะครับว่าโอดอยไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่เจ็บนะครับสามารถลงสนามได้เพราะฉะนั้นหลักๆคือโอดอยไม่เจ็บเตียโกซิวากลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าไม่มีชื่อในเกมกับหงแดงแน่นอนก็อาจจะไปลุ้นในเกมกับเอเวอร์ตันหรือกับลีดส์ไปหรืออาจจะยาวไปถึงเกมกับแอตเลติโกมาดริดหรือเปล่าไม่รู้นะครับขณะที่แทมมี่อับราฮัมมีปัญหาบาดเจ็บที่ข้อเท้าเพราะฉะนั้น line up เชลซีน่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้เหมือนเดิมก็เพิ่งฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบเก้า ปีรูดิเกอร์ครับก็เพิ่งผ่านวันเกิดเหมือนกันนะฮะก็คงจะได้เล่นร่วมกับคริสเตนเซนและก็อัสปริเกต้าขวาเนี่ยผมว่าโอดอยที่บอกว่าไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยแต่ว่าผมก็เชื่อว่าน่าจะสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองบ้างเพราะว่าเล่นติดๆกันนะครับพอเล่นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มาเล่นวันพฤหัสบดีผมว่าเกมนี้จะได้เป็นรีซเจมด้วยนะครับขณะที่ซ้ายเนี่ยชิเวลที่เล่นได้ดีไปแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะให้โอกาสมาโกสอลองโซบ้างนะครับเพราะผมเชื่อว่าอลองโซเนี่ยจะเข้าไปเจาะทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้คือเทรนต์อาจจะมีจุดเด่นเรื่องเกมรุกก็จริงนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย position หรือการเติมขึ้นไปเนี่ยถ้าบางครั้งเขาเติมแล้วลอยกันไปอ่ะเขาก็จะมีความกังวลอลองโซที่สามารถเจาะ ประตูทางเทรนต์เพราะว่าตามตรงอ่ะเทรนต์ก็เป็นตัวที่เปิดบอลดีครับแต่จุดหนึ่งคือเทรนต์มักจะหลุดตำแหน่งบ้างนะครับแน่นอนถ้าคุณเล่นเกมรุกดีเนี่ยเกมรับแน่นอนครับมันต้องไม่ดีมันมันต้องไม่ balance กันขนาดนั้นนะคือเกมรุกดีเกมรับก็อาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้น อลองโซจะเป็นอาวุธสำคัญนะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับขณะที่กลางเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นโควาซิชกับจอร์จินโญ่ทางสปอร์ตโมเขาก็ให้เป็นโควาซิชกับจอร์จินโญ่นะครับจริงๆแล้วใจเนี่ยผมเชียร์ให้เป็นเอ็นโกโลกองเต้นะน่าจะช่วยตัดเกมตรงกลางพวกอาคันทาร่าพวกไวโนดุมได้ดีนะครับแต่ว่าทางสื่อเขาให้แบบนี้ก็ผมว่าไปก่อนแล้วกันนะฮะขณะที่ตัวรุกเนี่ยผมขอค้านสปอร์ตโมนิดนึงครับเขาใช้แทมมี่อับราฮัมแต่ว่าเป็นการเขียนก่อนที่ทูเคิลจะมา ให้สัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนเป็นโอลิเวียชิรูแล้วก็ซ้ายเป็นแวร์เนอร์ขวาเป็นเมสันเมาส์ดูแล้วถ้าชุดนี้ถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คงจะเป็นจาก squad แผนผังที่ขึ้นเนี่ยนะครับผมว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้อาจจะได้เล่นแทนจอร์จินโญ่นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจอร์จินโญ่จะโดนแบนในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าอีกตั้งหลายเกมนะครับเพราะเดี๋ยวมีเอเวอร์ตันมีลีดมีโออีกหลายแมตช์เลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง drop กองเต้นอกจากกองเต้จะยังไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้พละกำลังไปเยอะในเกมกับแมนยูไนเต็ดก็อาจจะเป็นจอร์จินโญ่ก็ได้นะครับขณะที่ขวาก็อาจจะมีโอดอยหรือเปล่าถ้าพร้อมลงเล่นก็จะเล่นแทนริสเจมแต่ที่ผมอ่านว่าเป็นริสเจมเหมือนสปอร์ตโมเนี่ยเพราะผมว่าริสเจมจะต้องมารับมือกับแอนดรูโรเบอร์สันซึ่ง เอ่อเชลซีอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้โอดอยในการขึ้นเกมเยอะมากนะครับผมว่าอาจจะ ถ้าจะขึ้นเกมระหว่างฝั่งเอ่อแอนดรูโรเบอร์สันกับฝั่งเทรนต์เนี่ยผมแนะนำว่าขึ้นทางฝั่งเทรนต์จะมีโอกาสเพราะอย่าลืมว่าจุดเก่งของมาร์กอส อลองโซคือการทะลุเข้าไปในเขตโทษและผมเชื่อว่าถ้าเล่นดีๆมีจังหวะเหมาะๆสวนกลับคมๆเนี่ยผมว่าลองโซจะเป็นตัวทีเด็ดในการทำประตูลิเวอร์พูลได้นะครับส่วนที่เหลือผมว่าไม่น่าเปลี่ยนนะฮะแนวรุกจะถามว่ามีเซอร์ไพรส์ไหมก็อาจจะเปลี่ยนแทนเกมที่แล้วคือ ซี เอ็กซ์ นะครับได้เล่นในเกมกับแมนยูผลงานก็โดนแฟนบอลเชลซีบ้านเราตำหนิกันไปเยอะนะครับเกือบทำประตูได้เหมือนกันแต่ว่ายังดีไม่พอเพราะฉะนั้นเมสันเมาส์จะได้เล่นแวนเนอร์ที่เป็นสำรองจะกลับมาเล่นเป็นตัวจริงนะครับผมเชื่อว่า เรียกว่าความเร็วของเขาเนี่ยจะป่วนทางแนทฟิลิปจะป่วนโอซานคาบักได้แล้วก็แน่นอนครับสาเหตุที่เป็นชิรูเพราะว่าหนึ่งแทมมี่เจ็บข้อเท้าแล้วผมเชื่อว่าถ้าตันกับพวกโอซานคาบักตันกับแนทฟิลิปหรือแม้กระทั่งตันกับทางฟาบินโยที่ล้างสนามไปนานชิรูจะดูมีอาวุธมากกว่านะครับจุดแข็งจุดด้อยนะครับถ้าถามในมุมผมนะฮะ ในในสำหรับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าจุดเด่นของพวกเขาก็คือการขึ้นบอลด้านข้างนะครับการเปิดบอลแต่ปีนี้อาวุธของเทรนต์กับแอนดรูว์โรเบอร์สันดูเบาไปเยอะนะครับสังเกตไหมว่า assist เขาลดลงจุดหนึ่งผมมองคล้ายๆกับ หลายๆคนที่ดูบอลนะครับรวมไปถึงน้องต้องตูเต้แล้วก็อีกหลายๆคนที่เป็นแฟนเชลซีแล้วแฟนลิเวอร์พูลจุดหนึ่งคือผมว่าเทรนต์กับแอนดรูว์โรเบอร์สันอ่ะยังมีความกังวลในแนวหลังลองนึกภาพนะครับพอลิเวอร์พูลไม่มีฟันไดหรือพอไม่มีฟาบินโญ่หรือไม่มีมาติกแต่พอเจ็บไปปั๊บเนี่ยการขึ้นเกมแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันทำให้พวกเขากังวลว่าข้างหลังมันยังสบายดีไหมมันยังเอ่อเรียกว่ามันยังไม่ไว้ใจเหมือนไม่มีลูกพี่นำมาพูดง่ายเพราะฉะนั้นการขึ้นเกมก็เลยดูเป็นไม่ธรรมชาติเท่าไหร่จะขึ้นก็ไม่กล้าขึ้นสุดผมเลยมองว่าจุดนี้มันเลยเป็นอาวุธที่อาจจะไม่ใช่อาวุธที่เชลซีกลัวเป็นระดับหนึ่งผมว่าอาวุธที่เชลซีจะกลัวระดับหนึ่งเนี่ยก็คือตรงกลางนะครับเอาจริงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เขาเป็นตัวบิวอัพเกมหรือแม้กระทั่งเป็นตัวที่สร้าง passion ให้กับลูกทีมหรือแม้กระทั่งเป็นตัวที่ control ทุกอย่างในเกมของลิเวอร์พูลได้แต่จุดหนึ่งเนี่ยอย่าลืมอย่าอย่าไปเรียกว่า ประมาททางเตียโก้คันทาร่าที่เขามีฟุตบอลหรือว่าการเล่นบอลที่ killer pass สวยๆดีๆนะครับคือผมว่าทาง เตียโก้คันทาร่าตอนนี้มีความคล้ายกับคิมซีเอ็กคือทั้งสองคนออกบอลดีคือตำแหน่งคนละตำแหน่งกันนะครับแต่หมายถึงว่าสไตล์การเล่นคล้ายกันคือเป็นคนที่ออกบอลดีครับแต่ก่อนจะออกบอลเนี่ยเขาจะช้าไปแบบครึ่งจังหวะครึ่งวินาทีอ่ะบางครั้งมันก็เลยทำให้ผู้เล่นของหลายๆทีมที่เจอเขาก็คือเข้ามาถึงตัวเร็วผลงานหรือบอลประสิทธิภาพที่ออกจากเท้าไปมันก็ไม่มีประสิทธิภาพเพราะมันโดนบีบเร็วครับผมว่าเตโก้คันทาร่ากับฮากิมเซกยังมีปัญหาเรื่องการปรับ speed ในพรีเมียร์ลีกแต่ก็จะประมาทไม่ได้อีกจุดหนึ่งคือจอร์จิโนไวนัลดุมนะครับเป็นคนที่ทะลุเข้าไปในเขตโทษได้ดีเรื่องของพละกำลังในการทะลุทะลวงเป็นตัวลุยมากกว่าการจ่ายบอลตรงนี้ก็เป็นอันตรายและอีกคนหนึ่งที่เป็นอาวุธที่ผมว่าแฟนเชลซีอาจจะไม่ได้นึกถึงก็คือเคอร์ติสโจนผมจะบอกสถิติตรงนี้ครับเคอร์ติสโจนเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับคือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะริสเจมก็ติดด้วยนะครับริสเจมนี่ถ้าจำไม่ผิดอันดับสามอันดับสี่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมตัวเลขไม่ผิดนะครับแต่เคอร์ติสโจนคือเบอร์หนึ่งสิ่งที่มันเห็นสะท้อนจากตัวเลขตรงนี้แสดงว่าการออกบอลของเคอร์ติสโจนกับนักเตะในวัย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเป็นบอลแปะก็ตามแต่ มันไม่มีการผิดพลาดในตำแหน่งตรงกลางเลยเพราะฉะนั้นอาวุธตรงนี้อย่าประมาทครับถ้าถึงขั้นเจนคอปเลือกผู้เล่นคนนี้มาลงสนามแล้วแสดงว่าก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับทางด้านของเคอร์ติสโจนส่วนสามตัวรุกเชื่อว่าหลายคนมีคำถามแน่นอนคุณปาไม่กลัวเหรอผมบอกเลยครับว่าถ้าถามว่ากลัวใครที่สุดก็คงเป็นโมเมดซาร่าที่เป็นดาวซันโวในเวลานี้แน่นอนครับถ้าเขาปืนฝืดก็คงไม่เป็นดาวซันโวแน่นะถ้าเลือกทั้งสามคนนี้ผมกลัวซาร่ามากสุดแต่จุดสำคัญก็คือว่าถ้าเราปิดเกมริมเส้นด้านข้างและบอลตรงกลางให้ไม่ถึงสามตัวบนได้ผมเชื่อว่ามันก็จะลักษณะคล้ายๆแมนเชสเตอร์แต่ที่เราปิดบรูโน่เฟอร์นันเดสปั๊บเนี่ยมาคัสแรดฟอร์ดก็ดีเมสันกรีนวูดก็ดีมันก็จะหายจากสารระบบไปเองครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าอย่าให้กลางของเขามีบทบาทหรือเคลื่อนที่ได้แต่มันจะต่างกับแมนยูครับตรงที่ตัวของแมนยูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ดกรีนวูดก็ดีเนี่ยหรือแดเนียลเจมส์เนี่ยพวกเขา ไม่สามารถที่จะคือความสามารถเฉพาะตัวพูดตรงครับว่ายังเทียบกับสามตัวบนของลิเวอร์พูลมาตรฐานหรือว่า performance มันยังต้องบอกว่ามันยังต่างกันผมว่าคือนักเตะแมนยูสามคนนั้นเก่งนะครับแต่เรื่องของประสบการณ์ วิธีการคือพวกนี้มันอยู่ในช่วง peak ครับมาเน่ซาร่าเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นประสบการณ์ในการขึ้นเกม ทรงคล้ายๆกันก็จริงครับแต่ว่าลูกเก๋า ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายครับมีรอบด้านบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะบิวอัพเกมจากตรงกลางไม่ได้การขึ้นเกมจากแนวหลังเลยขึ้นมาเนี่ยแล้วมีกองหน้าสามคนตรงนี้ยังดูน่ากลัวกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับอย่ามองว่าลิเวอร์พูลฟอร์มตกนะครับอย่าลืมว่าไอ้ที่ตกไอ้ที่พลาดคือเกมรับแต่ไอ้สามตัวบนเนี่ยเขาไม่เจ็บนะครับเขายังอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเชลซีประมาทมีโอกาสโดนลงโทษเหมือนกันนะครับส่วนอาวุธหนึ่งที่ผมมองว่าจะโจมตีคือเป็นจุดเด่นของเชลซีเลยนะครับนั่นก็คือ ผมว่าเกมรับของลิเวอร์พูลที่เป็นคู่เซนเตอร์ที่เขาเปลี่ยนกันมาเป็น สิบแปด สิบเก้า คู่แล้วเนี่ย จุดเนี้ยผมว่าการใช้ชีรูไปตันเนี่ยชีรูมีโอกาสทำสกอร์ได้ครับ คือถึงแม้ว่าชีรูจะยิงไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะ ชีรูก็จะพิงจะพัก แล้วก็จะไปทำให้กองหลังของลิเวอร์พูลระคายเคือง ยิ่งถ้าฟาบินโยลงมาแล้วไม่สมบูรณ์นะครับ ผมว่าชีรูจะทำให้ฟาบินโยเนี่ยคือยิ่งไม่สมบูรณ์อยู่แล้วจะยิ่งหนักกว่าเดิมนะนี่คืออีกหนึ่งอาวุธหลักที่ชีรูอาจจะไปช่วยตันกระแทกหรือทำประตูได้ อีกจุดหนึ่งที่ผมมองนะครับว่าเอ่อเป็นจุดสำคัญนะครับ ผมขออนุญาตข้ามรีซเจมกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือกับแอนดรูโรเบอร์กะขออภัยกับแอนดรูโรเบอร์สันเพราะว่าจุดนี้ถ้าดวลกันผมว่าเรามีโอกาสจะแพ้ครับ เพียงแค่รีซเจมอย่าหลุดตำแหน่ง และประกบอย่าพยายามให้แอนดรูโรเบอร์สันเปิดบอลบ่อยๆครับอย่าประมาทถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ค่อยเข้าเป้า แต่บอลของแอนดรูโรเบอร์สันกับเทรนต์ยังโหดเหมือนเดิม แต่จุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นอาวุธลับสำหรับเชลซีนะครับคือการสอดขึ้นไปของมาร์กอสอลองโซถ้าตามคาดอลองโซได้เล่นเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เทรนต์เนี่ยเติมขึ้นไปบ่อยๆเทรนต์ก็เป็นผู้เล่นที่ position หรือตำแหน่งยืนก็ไม่ได้ดีมากคือเทรนต์เนี่ย ผมว่าคล้ายๆกับรีซเจมคือเกมรุกดี แต่เทรนต์ต้องใช้ว่านะดีกว่าของเรามากนะครับต้องยอมรับว่า รีซเจมก็ดีครับแต่เทรนต์ดีกว่า แต่เกมรับผมเชื่อว่าไม่ต่างกันมาก นะฮะนักเตะที่เล่นเกมรุกดีในตำแหน่งแบ็คเนี่ย แล้วมาเล่นเกมรับดีส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับผมว่ามันจะแบบครบเครื่องขนาดนั้นก็คงยากนะครับนอกจากจะเป็นแบบพวกคาฟูนะฮะบิ๊กซีจะบ้าเหรอเป็นคาฟูเป็นแบบแบ็คระดับโลกเปาโลมาดินี่อย่างเงี้ยแม้กระทั่งเปาโลมาดินี่ก็ยังเล่นเกมรุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าจุดเนี้ยนะครับผมว่า มาร์กอสลองโซจะเรียกว่าพยายามขึ้นแล้วเจาะทางเข้าไปในเขตโทษได้ ผมเชื่อว่ามีลุ้นครับกับการโต้กลับแล้วอลองโซมักจะสอดแทรกตัวเข้าไป ตรงนี้ผมเชื่อว่าเทรนต์จะเอาไม่อยู่ ที่เหลือเนี่ยผมว่าพวกติโมแวร์เนอร์เมสันเมาส์จะป่วนป่วนเกมรุกได้ คือถ้าเราเราผ่านตรงกลางเข้าไปได้เนี่ยแล้วได้ดวลกับเกมรับคู่เซนเตอร์ของเขาบ่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอลองโซจะเป็นตัวทีเด็ดรวมถึงชิรูครับในการตั้นเกมรับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะนี่ก็เป็นทัศนะของผมปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับเพื่อนๆมองอย่างไรกันบ้างครับว่าเชลซีจะเจาะลิเวอร์พูลยังไง หรือว่าจะตั้งรับกับลิเวอร์พูลยังไงไม่เสียประตูจะออกมาเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์มาได้ส่วนฟันธงลงสกอร์ครับผมเชื่อว่ามีโอกาสนะครับ คุณผู้ชมครับมีโอกาสที่จะออกด้วยผลเสมอนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะทายว่า หนึ่งหนึ่ง เพราะว่าลิเวอร์พูลเกมรุกคมนะเชลซีเกมรับก็กลางๆเชลซีก็มีเกมรุกที่ยิงผมขอทายอีกมุมหนึ่งครับว่ามีโอกาสจบ ศูนย์ศูนย์ เหมือนกันในเกมกับแมนยูไนเต็ดครับมันเป็นเกมแท็กติกอย่าลืมนะครับว่าเจนคล็อปกับโทมัสทูเคิลทั้งคู่เคยเริ่มงานจากไมนซ์ด้วยกันเหมือนกันครับเริ่มงานเหมือนกัน แล้วก็เริ่มงานที่แล้วก็ทำงานที่ดอร์ทมุนด์เหมือนกันมาเล่นในพรีเมียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนศิษย์กับครู รู้กันครับสื่อเมืองนอกยังบอกเลยครับว่าทูเคิลนี่คือเจนคล็อปน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ว่าทั้งคู่อาจจะเรียกว่าประนีประนอมกันลิเวอร์พูลก็คงไม่อยากแพ้คาบ้านให้กับเชลซีที่กำลังฟอร์มดีๆส่วนโทมัสทูเคิลก็คงไม่อยากแพ้กับการเจอทีมใหญ่การเสมอแมนยูศูนย์ศูนย์นั้นผมเชื่อว่าทูเคิลพอใจนะครับถ้าเสมอกับลิเวอร์พูลศูนย์ศูนย์แล้วไปเก็บกับเอเวอร์ตันไปเก็บกับลีดส์ไปเก็บกับเชฟยูก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นคู่นี้มีโอกาสลงเอยด้วยกันเสมอแล้วก็เป็นการเล่นแบบ play safe ทั้งคู่นะครับอ่ะเพื่อนๆคิดว่าผลสกอร์จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับหรือว่ารูปเกมจะเป็นแบบไหนลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้นี้เลยนะครับยังไงก็ ทิ้งท้ายนะครับฝากขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับ Suzuki Way of Life ครับแล้วก็สิงห์ World of Football นะครับไปกดไลค์แฟนเพจก็ได้นะครับมีกิจกรรมมากมายเสื้อฟุตบอลที่เห็นด้านหลังนี่ก็มีแจกไปแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยแล้วก็ทิ้งท้ายอย่าลืมครับกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยใครที่ยังไม่ได้กดก็กดซะนะฮะส่วน ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนให้มากดก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ครบถ้วนครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ